ข่าวฟุตบอลไทยวันนี้ วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ราชบุรี FC หรือที่รู้จักกันในนาม ราชันมังกร เปิดรังเหย้าใหม่ ที่สนามดราก้อนโซล่าปาร์คเพื่ออุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ด้วยการเอาชนะนครศรียูไนเต็ดจากลีกรอง ไปอย่างขาดลอย 6-1 การแข่งขันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมทีมในซีซั่นใหม่ โดยรายชื่อผู้ทำประตูได้แก่ เคมอง เดแป ทำประตูแรกให้ทีมขึ้นนำ โมฮาเหม็ด มาล่ายิงประตูที่ 2 อภิสิทธิ์ โสภายิงประตูที่ 3 ทัศยะ ทานากะ ทำประตูที่ 4 ยาเซอร์ บันเดยิงประตูที่ 5 และโชติพัฒน์ พุ่มแก้ว ทำประตูปิดท้าย ให้ทีมขึ้นนำ 6-0 ก่อนที่นักเตะของนครศรียูไนเต็ดจะยิงประตูตีไข่แตกเป็น 6-1 การอุ่นเครื่องครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความแข็งแกร่งของทีมราชบุรี FC ก่อนเริ่มฤดูกาลหน้า ก่อนรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ พลังการ FC ทีมฟุตบอลในลีกรอง ประกาศการเสริมทัพครั้งสำคัญ ด้วยการคว้าตัว โทนี่โลรอง ก่อนเน่นแบ็คขวาลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส จากอ่างทอง FC เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โทนี่เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์และความสามารถสูง เคยเป็นเด็กฝึกของสโมสรมงเปลิเย่ ทีมดังจากลีกเอิง ฝรั่งเศส และเคยติดเยาวชนทีมชาติไทย U17 และ U19 อีกทั้งยังเคยค้าแข้งให้กับสโมสรในประเทศไทย อย่างนนทบุรียูไนเต็ด ราชบุรี FC อุทัยธานี FC และล่าสุดกับอ่างทอง FC การเข้าร่วมทีมของโทนี่ถือเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจสำหรับพลังการ FC ที่กำลังเตรียมทีมเพื่อลุยลีกรองในฤดูกาลนี้ นักเตะใหม่รายนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรับให้กับทีม และสร้างความมั่นใจให้กับทีมและแฟนบอลในการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง จันทบุรี FC ได้ประกาศการเสริมทัพด้วยการคว้าตัวเฉลิมพัฒน์ พลอยแหวนรัตนา ผู้รักษาประตูจากขอนแก่นยูไนเต็ดเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ เฉลิมพัฒน์ซึ่งเป็นเด็กปั้นของเมืองทองยูไนเต็ดมีประสบการณ์การค้าแข่งกับหลายทีมในประเทศไทย เช่น อยุธยา FC อุดรธานี FC และอัศวินเกาะขวางยูไนเต็ด โดยล่าสุดเคยเล่นให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดในลีกสูงสุดของประเทศไทย เฉลิมพัฒน์ พลอยแหวนรัตนาจะสวมเสื้อหมายเลข 18 ในการลงสนามให้กับจันทบุรี FC ในการลุยศึกไทยลีก 2 ฤดูกาลหน้า การเสริมทัพครั้งนี้จะเพิ่มความแข็งแกร่งในเกมรับของทีมได้อย่างมาก เฉลิมพัฒน์เป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถและประสบการณ์สูง ซึ่งจะช่วยให้ทีมมีความมั่นใจในการป้องกันประตู และเพิ่มโอกาสในการทำผลงานที่ดีในฤดูกาลใหม่ ทีมจันทบุรี FC กำลังมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จในไทยลีก 2 และการเสริมทัพในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการบรรลุเป้าหมายของทีม เกษตรศาสตร์ FC ทีมในศึกไทยลีก 2 ประกาศการเสริมทัพครั้งใหญ่ ด้วยการคว้าตัวจักรพันธ์ พรใส แนวรุกประสบการณ์สูง เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ จักรพันธ์ พรใส อายุ 37 ปี เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์การค้าแข้งมากมาย กับหลายสโมสรในประเทศไทย เช่น เพื่อนตำรวจ เมืองทองยูไนเต็ด สุพรรณบุรี FC บางกอกกลาส FC ทรูแบงคอกยูไนเต็ด ราชบุรี FC อยุธยายูไนเต็ด และล่าสุดกับเชียงใหม่ FC จักรพันธ์มีประสบการณ์การเล่นในนามทีมชาติไทย ทั้งในชุดอายุไม่เกิน 23 ปี และทีมชาติไทยชุดใหญ่ การเสริมทัพด้วยการคว้าตัวจักรพันธ์ พรใส จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง และประสบการณ์ในแนวรุกให้กับทีมเกษตรศาสตร์ FC ในการเตรียมความพร้อมเพื่อลุยศึกไทยลีก 2 ฤดูกาลหน้า การเสริมทัพครั้งนี้ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทีมและแฟนบอลว่าเกษตรศาสตร์ FC มีความพร้อมในการแข่งขัน และจะสามารถทำผลงานได้ดีในฤดูกาลใหม่ จักรพันธ์พรใสจะเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มพลังในแนวรุก และช่วยทีมทำผลงานที่ดีในฤดูกาลใหม่ ชัยนาทฮอร์นบิล ทีมในศึกไทยลีก 2 ประกาศการคว้าตัว เอมานูเอล เอมบราก้า ปีกชาวแคเมอรูน เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ เพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลหน้า เอมบราก้า วัย 25 ปี ย้ายมาจากลีกกัมพูชา โดยเคยเล่นให้กับสโมสรวิสาขา FC และสวายเรียง นอกจากนี้ยังเคยค้าแข้งในลีกยุโรปกับสโมสรตัว FC ในฝรั่งเศส และสโมสรอาเกดาและวาซิม SCB ในโปรตุเกส การเข้าร่วมทีมของเอมานูเอล เอมบราก้า ถือเป็นการเสริมทัพต่างชาติรายแรกที่ทางชัยนาทฮอร์นบิลดึงเข้ามา เพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาลนี้ นักเตะใหม่รายนี้คาดว่าจะเพิ่มพลังในเกมรุกให้กับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอมบราก้าเป็นนักเตะที่มีทักษะและความสามารถในการเล่นเกมรุก ซึ่งจะช่วยให้ทีมมีความแข็งแกร่ง และมีโอกาสทำผลงานที่ดีในฤดูกาลใหม่ การเสริมทัพของชัยนาทฮอร์นบิลด้วยการคว้าตัว เอมานูเอล เอมบราก้า เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาทีม และการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ ทีมชัยนาทฮอร์นบิลกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จในไทยลีก 2 และการเสริมทัพในครั้งนี้ จะเป็นก้าวสำคัญในการบรรลุเป้าหมายของทีม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ